Ratio นะครับแต่ใช้ตัวเลข Fibonacci ที่เป็น เลขอะไรฮะเช่นเลข5เลข8เลข13นะครับที่เราเคยเห็นในหัวข้อ Fibonacci เหล่านี้นะครับก็มีคนที่เอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องของหลักของค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ด้วยนะครับซึ่ง ถ้าจำตัวเลขไม่ได้ก็ให้ดูทบทวนนิดหนึ่งนะครับก็ถือตัวเลขพวกนี้ นะครับตัวเลขพวกนี้ที่เราเคยดูกันไปแล้วนะครับก็ไล่ตัวเลขนะฮะไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับนะ3วัน5วัน8วันนะฮะ13วัน21วัน34วัน55วันอย่างเงี้ยนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆ89วันนะครับ คราวนี้ถามว่ามันแม่นไม่แม่นเส้นไหนแม่นที่สุด นะครับเราเอาคอมพิวเตอร์ test มาแล้วนะครับกับหุ้นถอยหลังไปเป็น10 ปีกับหุ้นเป็นร้อยๆตัว 400-500 ตัวเนี่ย คือภาคปฏิบัติที่ออกมาจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่เคยมีเส้นไหนที่เป็นเส้นที่ขลังที่สุดจริงๆเลยหรือที่แม่นที่สุดจริงๆเลย ในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละหุ้นมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเส้น5วันเนี่ยนะคุณจะใช้ คุณจะเห็นนะ5วันเนี่ยไม่ว่าจะ ปฏิทินก็5วัน1สัปดาห์ใช่ไหมจะ5วันซื่อๆแบบที่เขาใช้กันมาจะ5วันแบบ Fibonacci มันก็เลขนี้ขลังทั้งนั้นถูกไหมใช่ไหมมันเป็นเลขที่ตัวเลขไหนๆก็บอกว่า5วัน5วัน แต่พอเรา test ได้จริงเนี่ยเอาคอมพิวเตอร์ test นะฮะใครเล่นหุ้นในเส้น5วันเนี่ยจะใช้ทฤษฎีไหนมาตั้งตัวเลข5วันก็ตามเถอะปรากฏว่าขืนเล่นหุ้นด้วยเส้น5วันแล้วภาคปฏิบัติจริงนะมีค่าคอมมิชชั่นนะไม่ได้ซื้อตอนมันตัดพอดีเป้งไม่ได้ขายตอนมันหลุดพอดีเป้งเพราะมันต้องกว่าจะซื้อก็ต้องซื้อแพงขึ้นหน่อยใช่ไหมฮะขายถูกลงนิดแล้วเนี่ยภาคปฏิบัติเนี่ยเล่นไปสักไม่กี่ปีครับหมดตัว นะซื้อขายขายเนี่ยโอ้หลักการฟังดูดีนะนี่ไงแนวโน้มขึ้นก็ซื้อสิแนวโน้มลงก็ขายเอ๊ะก็ได้ฟังดูภาพนี้เหมือนน่าจะได้เงินใช่ไหมนะแนวโน้มลงปักหัวลงหลุดค่าเฉลี่ยแล้วก็ขายไงแนวโน้มขึ้นซื้อแล้วก็ได้เงินนะตกลงแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ได้เงินนะตกลงแล้วก็ขายเอ๊ะมันน่าจะได้เงินนะ ภาคปฏิบัติเนี่ยหุ้นมันไม่ได้ขึ้นแล้วลงเป็นแนวโน้มอย่างนี้ตลอดเวลานะฮะ หลายๆครั้งเนี่ยหุ้นมันอยู่ในภาวะ sideway ในหลายๆครั้งยกตัวอย่างบางหุ้นนะฮะ แม้จะเป็นหุ้นที่เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะน่าจะ popular ใช่ไหมเอ๊ะคนก็น่าจะเล่นเก็งกำไรกันนะในหลายช่วงแต่หลายๆช่วงเป็นอย่างนี้ครับ ทะลุเหนือทะลุหลุดลงมาทะลุขึ้นไปเหนือหลุดลงมานะครับถ้าอย่างเงี้ยคุณเจออย่างนี้ไปสักปีนึงเจออย่างนี้ไปสักครึ่งปีเนี่ยนะฮะไอ้กำไรที่ได้มาในครึ่งปีแรกเนี่ยเป็น 10% อาจจะบางทีเป็น 100% เลยนะเจอไอ้นี่ตอดเข้าไปทีละ 3% 5% 7% เนี่ยนะฮะ แวบเดียวหมดครับ นะครับ เราพบเลยว่าแม้แต่เส้น5วันที่น่าจะดูดีนะฮะในเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ยนะน่าจะไวนะเพราะเส้น5วันคือเส้นที่คุณเห็นไหมว่ามันวิ่งชันจำหลักของเส้นแนวโน้มได้ไหมฮะ แล้วบอกว่าไอ้เส้นไหนที่วิ่งชันๆก็เหมือนเส้นค่าเฉลี่ยเส้นนี้ที่วิ่งชันๆเนี่ยตามทฤษฎีมันน่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงใช่ไหมเพราะมันจะหลุดเร็วหลุดเร็วก็แปลว่าแนวโน้มยังชันๆอยู่เนี่ยพอหลุดปั๊บเรารีบขายแล้วก็ได้กำไรสูงใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าพอ test ไปจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆครับบวกค่าคอมบวกค่าที่ต้องซื้อแพงขึ้นหน่อยขายลงตรงนี้แล้วเนี่ยเล่นเล่นไปไม่กี่ปีก็หมดตัว นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ถ้ากรณีเส้น 5 วันใช้เฉพาะกับหุ้นที่ active ติด most active มูลค่าซื้อขายเยอะๆ ติด top gainer ราคาหุ้นขึ้นเด่น ก็แปลว่ากำลังอยู่ในภาวะเก็งกำไร ค่อยใช้เส้น 5 วันมาเล่นนะฮะหุ้นตัวนั้นแม้มันจะเคยโด่งดังนะหรือเรายังรู้สึกฝังใจกับมันอยู่เนี่ย แต่ถ้าช่วงไหนนะ มันเริ่มไม่ฮิตแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงเนี่ยพวกนี้ขาดทุนทั้งนั้นครับนะฮะ เนี่ยพอมันไม่ฮิตนะตัดขึ้นตัดลงตัดลงตัดลงเนี่ยหมดตัวแล้วฮะไอ้ที่ได้กำไรมานะฮะช่วงนี้ขาขึ้นเวลามันฮิตตอนนั้น volume มันโตใช่ไหม volume มันโตมันก็จะเกาะตามเส้น5วันไอ้นี่กำไรอื้อเลยกำไร 10 20 50% 100%เลย นะครับแต่โดนเวลา volume หายปั๊บนะโดนในช่วงนี้ตอดไปหมดนะครับนะฮะช่วงเวลาเขาไม่เล่นกันนะเนี่ยตัดขึ้นตัดลงเนี่ยหมดครับไม่เหลืออะไรเลย นะครับอันนี้ก็เตือนไว้นิดนึงว่า เรา test มาแล้วบางคนบอกเอ้ยเส้น25วันเนี่ยแม่นมากเลย แต่มันบางทีพอ test จริงๆเข้านะก็ไม่ใช่อีกอะนะครับมันไม่ว่าคุณจะใช้ตัวเลขอะไรมาใช้เนี่ย ภาคปฏิบัติเราพบว่ามันไม่เคยมีเส้นไหนที่แม่นจริงๆนะครับเพราะหุ้นตัวหนึ่งที่เคย แม่นกับ25วันผ่านไปสักพักมันไม่แม่นแล้วเพราะคนเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นหรือกลุ่มคนที่มาเล่นเปลี่ยนไป นะครับปตท.อาจจะเคยแม่นด้วยเส้น อาจจะเคยแม่นด้วยเส้นสักเส้นหนึ่งอาจจะเป็นเส้น25วัน75วันตอนที่มันเป็นหุ้นลงทุน แต่พอมันกลายเป็นหุ้นเก็งกำไรไปกลายเป็นเส้น5วันแม่นเลยหรือ10วันแม่นเลยเกาะบนเส้น10วันตลอดเลยหลุด10วันปั๊บต้องเพ่นเลย นะครับแต่ถ้าก่อนหน้านี้ถ้าตอนที่คนเขาไม่เล่นกันเลยนะบางช่วงเนี่ยในอดีตเนี่ยนะขืนใช้เส้น10วันเล่นเนี่ยอาจจะตัดขึ้นตัดลงกับเส้น10วันตลอดเลยไม่ได้เงินเลยต้องเล่นด้วยเส้น75วันเนี่ยถึงจะเกาะตาม75วันแม่นปิ๊งปิ๊งเลยนะครับเพราะตอนนั้นมันเล่นกันแบบลงทุนนะฮะแต่พอถึงราคาหนึ่งปั๊บมันกลายเป็นเล่นแบบเก็งกำไร volume มาคนแห่เข้ามาปั๊บติด top gainer ปั๊บคราวนี้มันเกาะบนเส้น10วันตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยให้ปรับเส้นที่จะใช้เนี่ยตามภาวะคุณจะเข้าใจเองหุ้นตัวไหนพอไม่ติด most active ไม่ติด top gainer ปั๊บเนี่ยนะคุณต้องใช้เส้นระยะยาวไปแล้วจะเป็น 10 25 75 แทนแล้วหุ้นแต่พอติด top active top most active top gainer ปั๊บคุณต้องใช้เส้นระยะสั้นเล่นแล้ว5วัน10วันเล่นแล้วนะครับ หรือที่คุณจะเป็น Fibonacci จะไป8วัน13วันอะไรก็ว่าไปเถอะนะครับนะเพราะพวกนี้เนี่ยจะ มันจะ8หรือจะ10เนี่ยจะ10หรือ13เนี่ย ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับนะฮะเวลาภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวเลขที่ใช้นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของราคาที่เอามาเฉลี่ยนะครับ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งคือ เมื่อกี้เราพูดถึงการใช้5วัน high 5วัน low มาเฉลี่ยแล้วใช่ไหมครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราทำเป็นค่าเฉลี่ยรายปีอย่างเงี้ย นี่แปลว่าไปเอาราคาปิดของปี มาคำนวณนะ แต่มันไม่ใช่ตัวแทนของทั้งปีที่ดีแน่ๆเลยในความรู้สึกของคนจำนวนมาก บางคนก็เลยบอกไม่ใช่มันต้องใช้อย่างนี้สิเอาสูงสุดและต่ำสุดแล้วก็ปิดของปี ใช่ไหมฮะมาเฉลี่ยลงกันไม่เอา high low แล้วก็ close แยกกันแล้วนะเมื่อกี้เราเอาแยกกันใช่ไหมสร้างเป็น band เพื่อเป็นการกลั่นกรอง แต่อันนี้เขาต้องการเป็นตัวแทนของปีจริงๆ แต่เนื่องจากในระบบคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ใช้ทำกราฟที่นี่ขึ้นกันนะครับ แปลกมากเหมือนกันเป็นเรื่องจริงแต่แปลกนะฮะที่แปลกจริงที่ไม่มีการเก็บค่าเฉลี่ยราคาหุ้นเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเรามีค่าเฉลี่ยราคาหุ้นอยู่นะ ซึ่งจริงแล้วรายงานอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของตลาดอยู่แล้วเนี่ย เอามาพอตกราฟเนี่ยมันจะถูกตรรกะขึ้นอีกเยอะเลย เข้าใจใช่ไหมฮะ ทุกวันเอาเฉลี่ยจริงเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ทำได้แค่คร่าวๆครับ ก็คือแค่เอา high บวก low บวก close มาเป็นเฉลี่ยอย่างง่ายๆ บางคนก็เอา high บวก low หาร 2 เป็น mid point นะฮะเป็นค่าตรงกลางของแท่งอะนะฮะก็ได้แล้วแต่นะครับหรืออาจจะเป็นเอา high บวก low แล้วก็ close เอาราคาล่าสุดด้วย สูงสุดต่ำสุดแล้วก็เอาราคาล่าสุดเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันอีกทีหนึ่งนะฮะมาเป็นเฉลี่ยของปีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มันอาจจะดูถูกตรรกะเหตุผลมากขึ้นนะฮะเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเดือนก็เอาราคาทั้งสูงสุดต่ำสุดของเดือนแล้วปิดของเดือนมาเฉลี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะ สามารถใช้ค่าเฉลี่ยพวกนี้มาประกอบกับหลักของ candlestick อะไรก็ได้นะเวลาดูเนี่ยก็ดูเหมือนกันเวลาจะดูนอกจากใช้หลัก 3 วัน 3%อะไรมากลั่นกรองแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องกลั่นกรองที่หลักการของ price pattern ด้วย เช่นอย่างเงี้ยนะครับ candlestick เป็นนิ่งๆ แล้วยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยอย่างนี้โอเค หยุดคิดแต่หยุดคิดในแง่ดี เข้าใจใช่ไหมฮะหยุดคิดแต่หยุดคิดอยู่บนแนวรับนะแต่ถ้าอย่างนี้นะที่ผ่านมาในรอบ 4 5 6 เดือนที่แล้วเนี่ยหยุดคิดก็จริงหยุดคิดตลอดเลย แต่หยุดคิดในแง่ไม่ค่อยดี เพราะว่าอะไรเพราะค่าเฉลี่ยมันกดหัวเราลงตลอดนะฮะถ้าเราเอามาประกอบกันเนี่ยเราก็สามารถใช้มันเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้เริ่ม 50 50 แล้ว พอมา 3 เดือนล่าสุดเนี่ย หยุดคิดเหนือเส้นทีนึงใต้เส้นทีนึงเหนือเส้นทีนึงเข้าใจไหมฮะอันนี้เริ่มจากแง่ไม่ดีมาตลอดหลายเดือนเนี่ยตอนนี้เริ่มเจ้าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดือนนี้มันอยู่เหนือที่นี่ได้ เดือนหน้ายืนเหนือเส้นนี้ได้ เริ่มแง่ดีทันทีนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่เราก็จะมั่นใจ ได้ดีขึ้นโดยการเอาพวกค่าเฉลี่ยหรือ เครื่องมือเกี่ยวกับแนวโน้มเนี่ยมาประกอบเกี่ยวกับการวิเคราะห์ price pattern ไปด้วยนะครับ คราวนี้ไอ้ค่าเฉลี่ยที่เรา ดูมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า มันบอกแต่แนวโน้มนะครับถ้าจะหาแนวรับแนวต้านเพื่อเป็นกรอบในการเล่นหุ้นเราก็ต้องใช้ค่าเฉลี่ยหลายๆเล่นหลายๆเส้นใช่ไหมครับนะฮะมาประกอบกันในก็อ๋อนี่ชน 75 วันขายนะ ลงมาแตะ 200 วันซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้หลายๆเส้นประกอบกันนะครับมันก็มีวิธีการที่จะสร้างกรอบเนี่ยนะฮะขึ้นมาได้นะฮะโดยการใช้ สิ่งที่เราจะศึกษาต่อไปคืออย่างเช่น Bollinger Band หรือว่า Moving Average Envelope นะหรือว่า Keltner Channel เหล่านี้นะครับ แต่ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยมีนิดนึงครับก็คือค่าเฉลี่ยหลายเส้นที่เราเอามาใช้ในการเป็นกรอบในการซื้อขายหุ้นว่านี่เป็นแนวรับนะนี่เป็นแนวต้านนี่เป็นแนวต้านนะตรงนี้เป็นแนวรับนะเนี่ยนะเขาก็มีอีกหลักหนึ่งที่เขาดูกันนะฮะเราเรียกว่าหลัก Golden Cross กับ Dead Cross นะครับก็คือการที่ดูค่าเฉลี่ยความสัมพันธ์ของค่าเฉลี่ยหลายๆสองเส้นสามเส้นนี่แหละแต่ไม่ได้ดูในแง่ว่ามันเป็นแนวรับแนวต้านอย่างที่ว่านี้ดูว่า มันตัดกันขึ้นลง มากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ค่าเฉลี่ยระยะที่สั้นกว่า นะเช่นค่าเฉลี่ย5วันสีเขียวเนี่ยผมใส่เข้าไปเนี่ยตัดค่าเฉลี่ยระยะที่ยาวกว่าเช่นตัด10วันขึ้นมาเขาเรียกว่าเกิด golden cross เป็นการตัดในทางที่ดีนะครับเขาบอกว่ามันจะ slow but sure นะก็คือหมายความว่า มันอาจจะช้ากว่าราคาก็จริงที่ตัดเหนือกับค่าเฉลี่ยแต่ตัดแล้วมันมักจะตัดแล้วยืนได้นานก็เห็นภาพนี้ฮะเวลาเส้น5วันตัดเหนือ10วันแล้วเนี่ยเห็นว่ายืนได้นานเลยเวลา5วันตัด10วันลงมาเนี่ยเหมือนตรงนี้นะฮะสีเขียวตัดสีขาวลงมาปั๊บเนี่ยเห็นเลยว่ามันก็อยู่ใต้เส้นสีขาวก็คือ5วันตัด10วันลงมาเนี่ยอยู่ใต้เส้นสีขาวไปนานเลยนะแต่ถ้าเป็นราคาหุ้นเนี่ยบางทีเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะมีสัญญาณที่พูดง่ายว่าหลอกมากกว่านะครับไวกว่าก็จริงในแง่ราคาตัดค่าเฉ